ในวันที่ลมเปลี่ยนทิศ เมื่อวันชีวิตเปลี่ยนทาง อาจดูเหมือนว่า
สวัสดีครับยายยาย
สวัสดีครับยาย
ทุกอย่าง
มาแต่ไสครับ
จะไม่
มาจากอำเภอเต่างอยค่ะ
ยายชื่อว่าจั่งใดน้อ
บ้าน
ยาย
ชื่อ
ศรีสุดางอยแพงโคกงอย
งอยเพลงวันนามสกุลโอ้
สิโอ
งอยแพง้อะแล้ว
มาจากเต่างอยงอยเต่าไม่หยังคือมีหมากกล้วยมาเฮ็ดหยังนี่
อยู่บ้านโคกงอย มะกล้วยนี่เอามาขาย
ฮะนี่นะ
ปลูกเองมานี่
บุเหลียวซื้อมาแต่พันจะเป็น
ซื้อมาจากจันเพญโอ้เขาปลูก
อ
จ้า
กล้วยอยู่บ้านจันืเพญ
ม
เขาปลูกตามทุ่งให้ทุ่งนา
อ๋อ ซื้อมาแล้ว เอาขึ้นรถเนี่ยมาวันนี้มาเนี่ยจากบ้านจันเพญมาเนี่ยกำลัง
ใส่รถทองแถวมาแต่เต่างอย
โอ้ไปรถโดยสารส่งแถวไป ขึ้นโดยสองแถวไปบอกไปนี่
บ่ มัดล้อใช้ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปซื้อแต่ชวนได้ละ
ขับเองนะ
บัด เฮ้อลูกครับ
โอ้ลูกครับพาไปซื้อ
และละบ้านนี้ละเอาใส่รถทองแถวเข้ามาเมือง
โอ้ซื้ออยู่ แล้ววันนี้ก็มาย่างขาย
ย่างขาย
เอามานั่งขายตลาดแต่ก่อนขาย
มันละทุกข์แต่แท้
แต่ก่อนนั่งขายตลาดมาสั่นก็มานั่งขายตลาด
มันมีคนขายหลายโพด
ขออนุญาต
แล้วย่างเอา
ว่าอยู่ ศาลากลางเนาะ
จ้า
ครับ
ขายเป็นทุกวันเนาะ
กระบอกคู่มือละมือชื่นมือนึงไปขายต้มถั่ว
อ๋อ เอาโอ้บนแม่ขายกล้วยอย่างเดียวขายอย่างอื่นนำ
โอ้ โอ้แม่นล่ะเราเคยซื้อถั่วนำลาวอยู่อำเภอเมืองน่ะ
ฮะ
เออ
ไม่ได้เว่าน้ำคนรวย
หึ
เวนก็ เลื่อมจน
สิไหนสิไหน
นั่นนิ้วมือ
มันละคือแต่มุนเอาลำบาก
โอ้ย เอาเงินเหรียญ50สตางค์มาตี
นี่ดิ
เงิน50สตางค์มาตีเอาอันนี้ก็เลย
คำคง เก๊แล้ว
มา เอาวันนี้ขายมาจะปีแล้วขายกล้วยขายอาหาร
นี่
ขายถั่วนี่อยู่ในสารกลางนี่
ขายโต๊ะก็ตา ขายโต๊ะก็แต่พ่อเพิ่นเสียพ่อเพิ่นเสียก็ได้10 ปีแล้ว
อ๋อมาขายที่สารกลางเขาเลยนี่ไม่ได้ขายทางอื่น
บ่ทันได้มา
โอ้ขายทางอื่น
ยังอยู่แต่อำเภอเต่างอย
อ๋อเพิ่งมาขายในสารกลางเขา
ขึ้นไปขายบ้านห้วยหวดที่เขา เฮ็ดเขื่อนห้วยหวดนะ
อ๋อแต่ไปเฮ็ดเกินทั้งหมด
บ้านนี้แล้วเขื่อนเรียบร้อยแล้วก็ โอ้ที่ไปขายใส่เด้บ้านนี้ก็ เลยมาเป็นแม่บ้านมาสมัครเป็นแม่บ้านนำเมืองสกล
อยู่ร้าน
ก็มันที่ได้เข้ามาอยู่เมืองนี้
อ๋อเป็นแม่บ้านร้านอาหาร
ทีแรก เป็นแม่บ้าน
อยู่ไส
เงินเดือน300
อยู่ไสเป็นบ้านอยู่ไส
สมัยนะ <coughs> วัดศรีสะเกษ
แม่บ้านเฮ็ด
ล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวนึ่งปลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อ๋อ แม่บ้านอีหลีก็คือแม่บ้าน
ผัวเป็นตำรวจ
อืม
เมียเป็นนักร้องก็เพิ่นสิมาจ้างเอายายไปเป็นแม่บ้าน
อ๋อ
บาทนี้ก็ ผัวเลยว่านี้ยายได้ ดูให้หน่อยนะคนกรุงเทพ อันผู้ว่าหันเมียพัดเป็นนักร้อง ยังจะพูดวีนึงบ่ได้จะจ่ายแล้วส่งวี
ผมจ่ายไปแล้ว
ของหัวหน้าติ๊กยังบ่ได้จ่าย
วีเท่าไหร่นะวีละ
<coughs> ชาวบ้าน
20ผมจะไม่ได้จ่ายอีกวีหนึ่ง20 บาท
แล้วก็สิไปเอาอีกอันนี้ก็ยังไม่จ่าย
เฮ้ย จะเอาอีกบ่นี่นะ
ให้เขาเดียวหา
บ่
อันเพิ่นส่งมานะเขาจะให้ค่าชาวบ้านบ่ได้ทำหอ
เอาชาวบ้านอยู่บ่อยู่ในเดือนเท่าไหร่
ชาวบ้านอยู่
เดือนเท่าไหร่บ่ชาวบ้านนะ
เดือนละ1,500
เดือนละ1,500โอ้ยก็พออยู่ขายกล้วย
เพิ่นส่งแล้วลูกเขาพาไปซื้อ
อ๋อ
ไปฮอดบ้านห้วยหวดคุณล่ะ
เอ้า โอ้ลูกสาวพาไป
จะพาไป
ลูกสาวแต่งงานแล้ว
ไม่ได้กดตังค์มาบอกยายแล้ว
ไม่ใช้เอาให้ ซื้อแล้วซื้อแล้วจะให้เออ
หันเอาให้ชื่อๆก็ยิบเอาวะ
ซื้อให้
ชงมือคุบกว่า
สองมือครบเลยของฟรีเลยไม่บอก
ไปที่ยาได้เจ้าแล้วผีบ้าบุญยายาคนคู่มือนี่
เออ แม่นบ่
มักเจ้าเดพัดลงเทมาใส่ได้เจ้าแล้วขาเป้วเจ้าจังเห็น
นั่นน่ะสุดยอดพญาเรา
ข้าคอยอยากได้เจ้าก้องพินกะทีลาคือว่าอะไร ทอนให้นี่
เอาเบิดลาบ่ทอดแล้วเอาเบิดนี่ละสาวบาทเออ
บ่
บ้าไปจัง เออเอาซื้อมาฝากลูกฝากหลานเขากิน
ไปยายเมื่อยายพักผ่อน